คุณผู้ชมครับรอยเท้ายักษ์ปริศนาโผล่ที่โคราชอีกแล้วนะครับชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่สำนักสงฆ์เขาถ้ำเต่าบ้านห้วยทรายตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแบบ Unseen in Thailand เลยนะครับรอคอยให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมความงามและก็ความอัศจรรย์อาทิก้อนหินขนาดใหญ่มีรูปร่างแปลกตาโดยเฉพาะก้อนหินขนาดยักษ์ขนาดมหึมาหนักหลายร้อยตันที่ตั้งตระหง่านผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายร้อยปีจนมีรูปร่างที่มองดูคล้ายกับเต่ายักษ์ขนาดใหญ่นะครับบริเวณด้านบนของก้อนหินเนี่ยมีลักษณะการแตกลายงามองดูก็คล้ายกับกระดองเต่านะครับส่วนบริเวณใต้ก้อนหินนี้ยังมีถ้ำขนาดเล็กซ่อนอยู่ทำให้ชาวบ้านพากันเรียกจุดนี้ว่าเขาถ้ำเต่าซึ่งต่อมามีการไปตั้งสำนักสงฆ์ขึ้นแล้วก็มีการตั้งชื่อตามสถานที่แห่งนี้บอกว่าสำนักสงฆ์เขาถ้ำเต่าครับคุณผู้ชมแต่ว่าความพิเศษและความอัศจรรย์อยู่ตรงนี้ครับยังไม่หมดเพียงแค่ความสวยงามของสถานที่แห่งนี้เพราะว่ามีการไปสำรวจนะครับโดยบริเวณรอบของสถานที่แห่งนี้พบกับลานลานหนึ่งคุณผู้ชมเป็นหินนะครับหินจุดหนึ่งที่มีหลุมลึกประมาณหนึ่งฟุตเขาบอกว่าเป็นรอยคล้ายกับเท้ามนุษย์ขนาดใหญ่ยาวกว่าสองเมตรประทับอยู่บนลานหินทำให้ผู้ที่พบเห็นส่วนหนึ่งเนี่ยมีความเชื่อว่าอาจจะเป็นรอยพระพุทธบาททางด้านของผู้ใหญ่บ้านห้วยทรายนะครับก็บอกว่าจุดที่พบร่องรอยคล้ายรอยเท้ามนุษย์ปริศนาทับบนลานหินจุดนี้เนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่เห็นมาหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ยังมีการใช้ดื่มกินกันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันในอดีตแต่ว่ายังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากนักต่อมามีคนกลุ่มหนึ่งนะครับจากจังหวัดอุทัยธานีเขาไปฝันครับคุณผู้ชมไปฝันบอกว่ามีรอยพระพุทธบาทเกิดขึ้นที่บริเวณนี้แล้วก็เดินทางมาตามความฝันปรากฏว่ามาพบกับสิ่งนี้แหละครับแล้วก็กราบไหว้บูชาเนื่องจากเชื่อว่าเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับบางคนเนี่ยนะครับมาขอพรแล้วปรากฏว่ามีโชคลาภสมหวังบางคนนะครับมาขอพรแล้วถูกหวยนะครับบางคนนะก็มีโชคดีอะไรต่างๆนานาจนมีคณะเนี่ยเดินทางมากราบไหว้แล้วก็บวงสรวงกันเป็นประจำทุกปีนะครับในช่วงเดือนมีนาคมและก็เดือนเมษายนนะครับคุณผู้ชมไปดูภาพนะครับแล้วคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับสรุปว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญเหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อได้เลยว่าหลังจากมีข่าวออกไปแล้วสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากแน่ๆครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาใต้ภาพนะครับ